สามสิบหก สกุลขึ้นต้นด้วยคำว่าใหม่ ใหม่เมธี ใหม่สุวรรณ ใหม่โสภา ใหม่ปิยะ ใหม่เอี่ยม ใหม่อิน ใหม่บุตรดา เราจึงอยู่ในตำบลเมืองใหม่ ที่มีผู้นำพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง นำพาตำบลไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตำบลเมืองใหม่ ตั้งอยู่ที่อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นตำบลที่ประกอบด้วย เก้า หมู่บ้าน ซึ่งแต่ละหมู่บ้านมีความโดดเด่นเฉพาะตัว มีพลังร่วมขับเคลื่อนพัฒนาตำบลให้เข้มแข็ง จากโครงการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ปันผัก ปันรัก สู่ชุมชน โครงการการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน และโครงการห้องเรียนหมู่บ้านห้องเรียนชุมชน สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
ผมนายวิชิต อ่องละออนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองใหม่ แผนขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองใหม่ ซึ่งทำร่วมกับชาวบ้านแล้วก็กลุ่มของผู้นำนะครับ ก็มีการแผนพัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุข ด้านของการส่งเสริมอาชีพนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะเน้นถึงเรื่องในการส่งเสริมอาชีพนะครับ ซึ่งทำให้อาชีพของเกษตรกรที่อยู่ในตำบลเมืองใหม่นะครับ เข้มแข็งนี้เราได้ของงบประมาณจาก กรมชลประทานสร้างประตูปิดเปิดน้ำนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ และหลังจากนั้นเราจะนำน้ำส่วนนี้ขึ้นมาให้เกษตรกรในพี่น้องของชาวตำบลบางใหม่ด้วยวิธีการจัดการโดยสร้างโรงสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ของงบประมาณไปที่สำนักงานทรัพยากรน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และอีกหนึ่งโครงการที่สะท้อนความสำเร็จ คือ โครงการห้องเรียนหมู่บ้านห้องเรียนชุมชน ณ โรงเรียนวัดแสนภูมิราวาส ห้องเรียนเก่าหลังหนึ่ง เคยเงียบเหงา ทรุดโทรม ไม่ปลอดภัย และไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กๆ แต่ใครจะเชื่อว่าจากจุดเล็กๆตรงนั้น จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของพลังชุมชนที่ยิ่งใหญ่ เมื่อโรงเรียนได้รับพรม แผ่นวีว่าบอร์ด และแผ่นดูดซับเสียงจากทางภาคเอกชน แต่ยังคงขาดงบประมาณและแรงงานในการปรับปรุงซ่อมแซม ชุมชนตำบลเมืองใหม่จึงจัดตั้งโครงการห้องเรียนหมู่บ้านห้องเรียนชุมชน เพื่อให้ทุกหมู่บ้านมีส่วนร่วม และเป็นเจ้าของของห้องเรียน บางคนช่วยออกเงิน บางคนออกแรง บางคนส่งกำลังใจ เหมือนการลงแขกเกี่ยวข้าวในวันเก่า เพื่อมอบพื้นที่เรียนรู้ที่ปลอดภัย อบอุ่น และมีความสุขให้กับลูกหลาน ห้องเรียนชั้นป หนึ่ง ร่วมเป็นเจ้าของ โดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเมืองใหม่ ป สอง ของหมู่ห้าบ้านหนองขอน ป สาม ของหมู่หกบ้านหนองช้างตาย ป สี่ ของหมู่สี่บ้านกกสับนอก ป ห้า ของหมู่เจ็ดบ้านหนองแหน ป หก ของภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจ ห้องดนตรีไทยของอบต.เมืองใหม่ ห้องคอมพิวเตอร์ของศิษย์เก่าไทยเยอรมัน และห้องสมุดของครอบครัวแตประสิทธิ์อดีตครูใหญ่ของโรงเรียน จากโครงการห้องเรียนหมู่บ้านห้องเรียนชุมชนได้ต่อยอดเป็นโครงการดีๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการนาข้าวโรงเรียนปลูกข้าวให้เด็กทาน สนับสนุนในโครงการอาหารกลางวัน และยังเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ของดีอำเภอราชสาส์น โครงการเก้าเวิร์กช็อป สืบสานศาสตร์พระราชา โดยได้ผู้นำชุมชนเข้ามาเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ให้ความรู้ในการปลูกผักผลิตปุ๋ย การปูแผ่นปูนกว่า สี่พันแปดร้อย แผ่นด้วยพลังของชุมชน กิจกรรมแข่งกีฬากระชับความสัมพันธ์ การจัดตั้งขบวนพาเหรดต่อต้านยาเสพติด ความร่วมมือกับผู้นำชุมชน รณรงค์การทิ้งขยะ และส่งเสริมกิจกรรมการคัดแยกขยะ โดยโรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้การคัดแยกขยะของตำบล วันนี้โรงเรียนวัดแสนภูมิราวาสได้รับรางวัลและการยอมรับจากระดับจังหวัดจนถึงระดับประเทศ เป็นศูนย์การเรียนรู้และสถานที่ศึกษาดูงานจากคณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศ สมาชิกวุฒิสภา คณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆ และส่วนหนึ่งของรางวัลแห่งความภาคภูมิใจคือรางวัล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ห้องเรียนหมู่บ้านห้องเรียนชุมชน โล่รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบห้า โล่รางวัลโครงการส่งเสริมคุณธรรม คนรักโลกจากวุฒิสภา โล่รางวัลสุดยอดโรงเรียนสุขภาพดีจากบริษัท เอ ไอ เอ และจากการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง จึงมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้นำชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาสภาพสิ่งแวดล้อม และห้องเรียนที่มีคุณภาพ ในหัวข้อ ชุมชนเข้มแข็ง สิ่งแวดล้อมดี ห้องเรียนเด่น